ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยจิมมี่ Heart2wheel นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการสองล้อพากินพาเที่ยวครับ ผมเล็กสิงห์บุรีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ EP ที่ 13 แล้วครับเพื่อนๆวันนี้ครับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับเราก็ออกกันแต่เช้าเลยครับวันนี้หลังจากว่างเว้นภารกิจครับวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็ไปขับขี่กินลมชมวิวกันครับเพื่อนๆวันนี้เป้าหมายของเราก็จะไปทานอาหารป่าสไตล์บ้านๆนะครับที่สระบุรีครับก่อนจะไปสระบุรีเราก็จะไปทุ่งทานตะวันนะครับที่ลพบุรีก่อนนะครับที่เขาจีนแลครับเพื่อนๆวันนี้พี่ๆสมาชิกมากันหลายคันเลยนะครับนำทีมโดยดาบชาสิงห์บุรีครับผมเฮียวิทย์10ล้อครับเฮียปุ๊ยิปซีครับพี่เจี๊ยบตุ๊กข้าวต้มท่าช้างครับพี่เจี๊ยบอายาลาพี่ต้อช่างทองกำนันสันอินบุรีครับและผมเล็กสิงห์บุรีครับเพื่อนๆวันนี้เราออกเดินทางกันประมาณ9โมงเช้านะครับมุ่งหน้าไปที่ลพบุรีครับเส้นทางที่ใช้เดินทางเราก็ออกเลี่ยงเมืองสิงห์บุรีครับข้ามสายเอเชียครับตรงไปท่าวุ้งครับเข้าเมืองลพบุรีเลยครับเลี่ยงเมืองไม่แนะนำนะครับเส้นเลี่ยงเมืองตอนนี้กำลังทำทางถนนไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆ EP นี้นะครับก็ได้ดาบชาสิงห์บุรีครับเป็นไกด์พาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะไปเช็คอินนะครับถ่ายรูปกันที่ทุ่งทานตะวันครับอยู่ที่เขาจีนแลนะครับก่อนถึงอ่างซับเหล็กครับเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดเวฬุวันเนี่ยแหละครับ ตรงเข้าไปเลยครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะมาเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับดอกทานตะวันกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับที่ไร่วิชาญนะครับ ไร่วิชาญหนองหอยนะครับอยู่ที่เขาจีนแลนี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ถือได้ว่าอากาศไม่ร้อนมากนะครับวันนี้ก็ยังเหมาะกับการขับขี่ด้วยนะครับเราก็จะไปเซลฟี่ถ่ายรูปกันที่ทุ่งทานตะวันก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปจุดนัดพบที่2กันครับเพื่อนๆเรานัดป๋าเฮงกับป๋าจังไว้ที่เขื่อนป่าสักครับจุดนัดพบที่2ร้านซอโซ่นะครับจุดนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดได้มาลพบุรีนะครับมาถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันนะครับที่นี่ทุ่งทานตะวันก็มีหลายทุ่งนะครับ แต่จุดที่สวยที่สุดณตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นทุ่งทานตะวันไร่วิชาญครับจังหวัดลพบุรีครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้กลุ่ม Heart2wheel สิงห์บุรีนะเราจะพามาเที่ยวทุ่งทานตะวันของไร่วิชาญที่โคกตูมลพบุรีครับ ขอเชิญเที่ยวกินสนุกกับ Heart2wheel ไร่ทานตะวัน
สุดยอด
ตอนนี้นะครับทุ่งทานตะวันไล่วิชาญก็กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ ดอกไม้กำลังสวยนะครับก็แวะมาถ่ายรูปเซลฟี่กันได้ครับที่เขาจีนแลครับเพื่อนๆนะครับหลังจากพี่ๆได้ถ่ายรูปเซลฟี่ดอกทานตะวันเช็คอินกันที่ทุ่งทานตะวันเสร็จเรียบร้อยครับ เดินทางต่อเลยครับมุ่งหน้าไปเขื่อนป่าสักครับวันนี้นะครับป๋าเฮงกับป๋าจังจะพาไปทานอาหารป่าสไตล์บ้านๆของแท้เลยครับเท้าความสั้นๆนะครับเพื่อนๆ ผมเล็กสิงห์บุรีกับพี่ๆ Heart2wheel เนี่ยก็จะรู้จักกับป๋าเฮงป๋าจังนะครับพี่ประเสริฐพี่สมชายที่อยู่วังม่วงเนี่ยแหละครับ รู้จักกันมาหลายปีแล้วครับไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆนะครับเขามีงานเราก็ไปหาเขาเรามีงานเขาก็มาหาเรานะครับ ก็เหมือนเป็นพันธมิตรเป็นญาติกันไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะไปเที่ยวหาป๋าเฮงป๋าจังกันครับ และเป้าหมายที่2ที่เรานัดพบกับป๋าเฮงป๋าจังครับร้านซอโซ่คาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ครับเพื่อนๆบริหารงานโดยป๋าจังนะครับร้านนี้ร้านกาแฟป๋าจังเองครับร้านซอโซ่ครับอยู่ที่วังม่วงครับเขื่อนป่าสักครับเพื่อนๆนะครับก็ผมและพี่ๆก็ถือโอกาสพักรถนะครับแล้วก็พักคนด้วยเลยครับแวะเติมพลังดื่มเครื่องดื่มเย็นๆรองท้องก่อนนะครับ ที่นี่กาแฟสดอร่อยครับขนมปังเบเกอรี่สดใหม่ทุกวันนะครับที่นี่ทำเองเลยนะครับที่ผมมาแล้วไม่พลาดที่จะซื้อกลับบ้านนี่ก็ขนมปังกระเทียมซอโซ่นี่แหละครับนี่ก็ป๋าเฮงนะครับป๋าเฮงป่าสักครับพี่ชายป๋าจังครับ แกมารอแต่เช้าเลยนะครับที่ร้านตื่นเต้นครับวันนี้เพื่อนสมาชิกจะมาเที่ยวหานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านซอโซ่คาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ครับเพื่อนๆแวะเติมพลังครับดื่มเครื่องดื่มเย็นๆก่อนครับนอกจากที่ร้านจะขายกาแฟขายเครื่องดื่มขายขนมแล้วนะครับก็ยังมีอาหารจานด่วนด้วยนะครับมีหลายเมนูเลยนะครับแล้วก็มีกับข้าวอาหารปลาหลายอย่างเลยครับมีโอกาสแวะมาลิ้มลองกันครับที่ร้านซอโซ่ครับคาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ครับเมนูพิเศษวันนี้ที่พี่ๆ Heart2wheel ส่วนใหญ่จะสั่งทานกันครับ น้ำผึ้งมะนาวโซดาครับเพื่อนๆเพิ่มช็อตด้วยนะครับเพิ่มช็อตด้วยน้ำผึ้งนะครับที่นี่น้ำผึ้งแท้ครับหอมอร่อยครับ ร้านซอโซ่คาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ครับวังม่วงเขื่อนป่าสักครับผ่านไปผ่านมาแล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับร้านของป๋าจังสตรีทไกด์ป่าสักเนี่ยแหละครับ หลังจากเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยครับออกเดินทางต่อเลยครับนำทีมโดยพี่เขยป๋าเฮงนะครับแกก็จะนำทางไป มวกเหล็กครับจังหวัดสระบุรีครับไปทานมื้อเที่ยงกันนะครับ EP นี้นะครับเราไม่ได้ไปทานร้านอาหารกันครับเพื่อนๆเป็นบ้านแฟนป๋าเฮงครับแกเปิดบ้านแล้วก็ทำกับข้าวให้เรากินกันครับวันนี้ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับ ที่รับชมขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดแชร์กดถูกใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับถ้าเกิดมีร้านอาหารอร่อยอร่อยอยากให้เราไปชิมนะครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับที่ YouTube นะครับร้านไหนอร่อยเราจะตามไปกินครับเพื่อนๆหลังจากที่เราออกจากร้านกาแฟมาไม่นานนะครับประมาณ20นาทีครับเพื่อนๆถึงแล้วครับบ้านแฟนป๋าเฮงครับที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับเพื่อนๆ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณป๋าเฮงป๋าจังนะครับพี่เขยป๋าเฮงด้วยนะครับแล้วก็คณะแม่ครัวคณะทีมงานของป๋าเฮงนะครับ ที่ได้เตรียมอาหารเครื่องดื่มไว้ให้เรานะครับไม่ขาดตกบกพร่องเลยครับก็ต้องขอขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมาสิงห์เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเล็กสิงห์บุรีนะครับกับพี่ๆ Heart2wheel ก็จะเตรียมต้อนรับไว้อย่างดีเลยครับก็ถือได้ว่ามาเที่ยวหาสาย2ล้อด้วยกันนะครับถึงจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าเราก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นมิตรภาพ2ล้ออีกอย่างหนึ่งครับสาย biker ครับมาถึงแล้วไม่รอช้าครับเพื่อนๆ แอบเข้าไปถ่ายในครัวกันเลยครับมีหลายหม้อเลยครับต้มยำปลาบึกใส่หน่อไม้ครับ ต้มยำไก่บ้านนะครับ ลาบหมูครับทานกับผักสดนี่เข้ากันดีครับนี่ครับแม่ครัวคนสวยครับพี่สาวแฟนป๋าเฮงครับลาบหมูนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเมนูนี้เพราะว่าป๋าเฮงเนี่ยแกทำเขียงหมูนะครับอยู่ที่ป่าสักเนี่ยแหละครับหลังจากมาถึงแล้วนะครับไม่รีรอเลยครับหิวแล้วครับเพื่อนๆมื้อเที่ยงวันนี้บ้านแฟนป๋าเฮงครับเมนูแรกวันนี้ครับผัดกะเพราไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองครับ สุดจัดเลยครับโอ้โหทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อีกเมนูหนึ่งครับเมนูนี้ผมเพิ่งเคยกินครับต้มหน่อไม้ใส่ปลาบึกครับจะออกสไตล์ต้มยำนะครับใส่ปลาบึกนะครับแซ่บๆครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดจัดเลยครับผมเล็กสิงห์บุรีการันตีเลยว่าเด็ดครับเพื่อนๆเมนูนี้อร่อยครับเพื่อนๆ ปลาบึกต้มหน่อไม้นะครับ และอีกเมนูหนึ่งครับเพื่อนๆลาบหมูครับทานกับผักสดครับ เมนูนี้ให้9เต็ม10เลยครับเครื่องเคียงทานกับผักสดเนี่ย สุดจัดเลยครับผักชีลาวทานกับลาบนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆและอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ป๋าเฮงภูมิใจเสนอครับสะเดาน้ำปลาหวานนะครับทานกับปลาดุกย่างร้อนๆครับเพื่อนๆมาถูกจังหวะพอดีนะครับช่วงนี้สะเดากำลังออกดอกครับเพื่อนๆดอกสะเดาเนี่ยแหละครับยอดดอกสะเดาน้ำปลาหวานครับ และอีกเมนูหนึ่งครับสายดื่มไม่ควรพลาดครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ พี่เขยป๋าเฮงแกขี่รถไปซื้อมาจากตลาดเมื่อสักพักเนี่ยแหละครับแล้วก็มาทำให้เรากินกันเลยครับ สดๆจากตลาดเลยครับดาบชายังการันตีเลยว่าสุดจัดครับเพื่อนๆ แค่ช้อนแรกถึงกับเต้นแรงเต้นกาเลยครับเพื่อนๆท่านผู้ชมอีกหนึ่งอภินันทนาการจากป๋าเฮงครับ เป๊ปซี่วุ้นครับโอ้โหถูกใจเฮียปุ๊ยิปซีเลยครับกับข้าวมื้อนี้พี่เจี๊ยบซุปข้าวต้มท่าช้างครับบอกว่าอร่อยทุกเมนูครับเพื่อนๆวันนี้มากินกันแบบบ้านๆของแท้ครับบ้านแฟนป๋าเฮงครับเพื่อนๆสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้เราก็ลากยาวกันเลยครับยันบ่ายแก่ๆเราก็ออกเดินทางกลับบ้านครับบ้านใครบ้านมันครับ ฝากรายการสองล้อพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านครับ EP นี้ผมเล็กสิงห์บุรีและพี่ๆ Heart2wheel ป๋าจากเขื่อนป่าสักก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แล้วตามไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube Heart2wheel ตามลิงก์ด้านล่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ